สวัสดีครับ วันนี้พามาชมตัว นิสสัน Navara นะครับ คันนี้เป็นตัวโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมใส่เป็นล้อ Lenso Max 1นะครับ คันนี้เหมือนใส่โป่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เดิมๆไม่เคยโหลดนะครับ ตัว น่าจะเป็นตัวเตี้ยด้วยนะ เพราะว่ายางมาเดิมเป็นอย่างนี้นะครับ Lenso Max 1นะครับ รัดเอ้ย Lenso Zeus Cobra นะครับแล้วด้วยยาง Hankook AT2 นะครับผม 265 70 16ล้อจะเป็นสเปคขอบ 16 นิ้วกว้าง 8 นิ้วครึ่ง et0 นะครับ ล้นประมาณนี้นะ นี่มีโป่งก็คือล้นประมาณนี้นะ กำลังสวยเลย มีด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวป้ายแดงเลยนะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดป้ายแดงนะครับ สวยมากๆเลยนะ ทรงเดิม มากๆนะครับ คราวนี้ผมอาจจะรีวิวไม่เยอะนะ เพราะว่ายุ่งมากเลยหน้าร้านตอนนี้นะครับ สวยมากๆนะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แบบน่าเล่นเลยนะครับคันนี้ ล้อยางชุดนี้ 26,000 บาทนะครับผม ตัวล้อจะเป็น Zeus Cobra นะครับ AT2 ลายจะเป็นประมาณนี้ สวยมากนะครับ ล้นนิดๆกำลังดีล้นนิดๆกำลังดี ใส่ได้เลยนะ เดิมๆตรงรุ่นใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกสูงไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เนี่ย โอเค ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ